คุณคงรู้จักรถเข็นเด็ก Keenz และนี่คือรถเข็นเด็ก Keenz airplus PRO เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากมีฟังก์ชันครบครัน แล้ววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 6 ความพิเศษของ Keenz airplus PRO ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับ 6 เบาะที่นั่ง2ชั้นแบบเต็มคัน สบายกว่าทั้งท่านั่งและท่านอน รู้หรือไม่ว่ารถเข็นเด็ก Keenz Air Plus มีของแถมให้เยอะแยะมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือเบาะเสริม พิเศษสุดๆสำหรับ Keenz airplus PRO เพราะเขาแถมเบาะเสริมให้แบบเต็มคัน ไม่ว่าจะนั่งหรือนอนก็สบายสุดๆ อันดับ 5 ควบคุมดีกว่า มั่นคงกว่า โปรกว่า เป็นเพราะโครงสร้างของ Keenz airplus PRO มีการออกแบบโครงสร้างแข็งแรงอย่างมาก และมีน้ำหนักมากกว่า Keenz Air Plus อยู่ 1 กิโลกรัม ทำให้เวลาเข็นมีความรู้สึกที่มั่นคงกว่า ควบคุมได้ดีกว่า และโปรกว่า เรียกได้ว่า Keenz airplus PRO โปรสมชื่อจริงๆค่ะ อันดับ 4 ไม่ได้จุของได้ 40 ลิตร แต่ได้มากถึง 45 ลิตร ถ้าคุณมองหารถเข็นเด็กที่เข็นลื่นและจุของได้มาก แน่นอนว่ารถเข็นเด็ก Keenz Air Plus ซึ่งรับน้ำหนักได้ 40 ลิตร ต้องตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าว่ารถเข็นเด็ก Keenz Air Plus รุ่น Pro ไม่ได้จุของได้ 40 ลิตร แต่จุของได้มากถึง 45 ลิตร อันดับ 3 มีช่องใส่ของเพิ่มเยอะมากๆ ปกติรถเข็นเด็ก Keenz Air Plus ก็มีช่องใส่ของที่เยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าที่จุสัมภาระได้ 40 ลิตร รุ่น Pro ตะกร้าจุสัมภาระได้ 45 ลิตร มีช่องเก็บ Organizer แต่รู้หรือไม่ว่า Keenz Air Plus Pro มีช่องเก็บของที่ซ่อนอยู่ เมื่อปรับนั่งตั้งฉากแล้ว สามารถวางสัมภาระไว้หลังพนักพิงได้ด้วย มาถึงอันดับ 2 Auto Lock นอกจากปรับง่ายยังนั่งตั้งฉากได้ด้วย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเด็กๆมักจะชอบนั่งหลังตรง ข้อดีของการนั่งหลังตรงคือ ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี และที่สำคัญยังใช้แทนเก้าอี้แบบพกพาได้อีกด้วย มาถึงอันดับ 1 ด้ามจับ 3 แบบ ตัวรถ 4 โหมด Keenz Air Plus Pro ออกแบบเป็นพิเศษให้สามารถเลือกใช้ด้ามจับได้ทั้ง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็น T-bar U-bar และแบบ Tray ตัวรถ 4 โหมด โหมด Newborn มีฟุตมัฟกันตก กันลมเพิ่มความอบอุ่น โหมดนั่ง ปรับนั่งได้ตามความสบาย อีกทั้งยังปรับนั่งตั้งฉากหลังตรงได้อีกด้วย โหมดทานข้าว ช่วงเวลาเดินทาง ลูกน้อยหิวหิวก็สามารถทานข้าวบนรถเข็นเด็กได้เลย หรือจะนั่งดูการ์ตูนชิลๆระหว่างเดินทางได้อีกด้วย โหมดนอน ง่วงนอนก็สามารถนอนบนรถเข็นเด็กที่นุ่มสบายระหว่างการเดินทางได้เลย รถเข็นเด็ก Keenz Air Plus Pro เรียกได้ว่าเป็นรถเข็นเด็กอันโด่งดังที่มีฟังก์ชันครบครันจริงๆค่ะ